Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, and my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงภารกิจอีเวนต์จัดอันดับในเดือนที่ 12 นะครับ ก็น่าจะเป็นอีเวนต์จัดอันดับสุดท้ายของปีนี้แล้วแหละนะครับผม โอเค เรามาดูกันนะว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากของรางวัลรวมก่อนนะครับผม ของรางวัลรวมตรงนี้นะครับเหรียญตาเนี่ยจะมีอยู่แค่ 2 เหรียญนะสำหรับอีเวนต์จัดอันดับนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จะมีถัง EN ของ ทอกิส2 Heat Saber นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะ โอเคถัง EN ใช่ไหมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าเจ้าทอกิสเนี่ยจะมีท่าไม้ตายที่ 2เขาใส่เข้ามาให้นะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับผม40,000 แต้มนะครับ ก็จะมีตั๋ว4ดาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะ โอเค มีอะไรเพิ่มไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผม อันนี้มันแจกถัง EN ของทอกีหรือเปล่าเนี่ย ข้างล่างสุดนะครับ ก็จะมีถัง EN ของทอกี2นะครับผม แล้วก็ ถัง EN อเนกประสงค์นะครับ และก็ใบดีสกิลดาวม่วง แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นที่แลกของนะครับ ใช้แต้มแรกนั่นเองนะ ในนี้นะครับผมก็จะมีดาวม่วงของ Mobile Suit 4ดาวนะครับ และก็ Mobile Suit 3ดาวนะ MA ก็มีให้เห็นอยู่นิดนึงนะครับผม อย่างที่เห็นเนาะก็จะมีของวิงสโน4ดาวนะครับ ตัวนี้นะราคา 600,000 นะครับ เกนเกาโซนะครับ4ดาวเหมือนกันนะ ฟูมินะแอคทีฟเอนเจิลนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีก MA พาทูเลียนะ MA เวแกนเจซิสนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Mobile Suit 3ดาว ซึ่งมีมาให้แค่2ตัวนะครับ รอบนี้มีเพชรอยู่ให้ทั้งหมด 10 เม็ดนะครับผม แล้วก็มีแปนทองให้นะครับทาง EN อเนกประสงค์นะอันนี้มาให้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ตรงนี้นักบินจะเป็นนักบินคนเก่านะครับ ตรงนี้นะ โอเค นักบินคนเก่านะ ส่วนแปลนของ Mobile Suit นะครับ แปลนตรงเนี้ยจะเป็นแปลนของทอกีสระดับ3ดาวนะครับ ไม่ใช่ตัวใหม่นะ ให้เข้าใจกันด้วยนะครับผม อันนี้คือ3ดาวนะครับ เป็นตัวเก่านะ ส่วนตัวใหม่เนี่ยเขาจะให้ก็คือถัง EN นะครับ ตรงนี้นะ4ดาวสายสนับสนุนนะครับผม อย่าจำสับสนกันนะ โอเค ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม มีอะไรเพิ่มไหมไม่มีแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูของรางวัลจัดอันดับกันบ้างนะ ว่ามีอะไรนะครับ ของรางวัลจัดอันดับนะครับผม ไอ้ที่เขาใส่เข้ามานะ ก็จะมีอยู่3อย่างที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นนักบินเสริมของ MA นะครับไอนาซาฮารินนะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับผม ต่อมา ก็จะเป็นตั๋ว support นะครับผมซึ่งตั๋วเนี้ยเราก็จะเอาไปแลกของได้นะครับ และก็อีกอันนึงนะครับผมก็คือ ตั๋ว ticket นะครับ ของอีเวนต์จัดอันดับนั่นเองนะครับผมโอเคก็จะมีอยู่3ตัวนะที่น่าสนใจนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูหน้าข่าวสารกันต่อนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม มันมีเรื่องของกลยุทธ์ด้วยนะตรงนี้นะครับเขาเขียนไว้นะ ultimate ใช่ไหมระวังติดตาม skill ดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain มาใช้ล้างดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain กันเถอะประมาณนี้นะครับอันนี้เขาแนะนำนะ จะเป็นเรื่องของการแก้ทางนั่นเองนะฝั่งตรงข้ามนะครับAI เนี่ยจะดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมี mobile suit ที่เอาไว้ล้างสถานะตัวนี้ออกไปว่างั้นเถอะนะครับต่อมานะเรื่องของ field นะครับ พื้นที่ที่เขาจะอวยให้กับไอ้เจ้าตัว AI นะครับผมก็จะมีรายชื่อตามนี้นะครับ1เลยติด super armor นะครับ2บล็อกศูนย์ความเสียหายธาตุวัตถุนะ3กำแพงเหล็กในเล็บความเสียหายจาก skill นะครับ4สร้างความต้านทานสภาวะมึนงง5ป้องกันหลับนะครับ6ป้องกันใช้ skill ไม่ได้7ป้องกันตีใกล้ไม่ได้ป้องกันตีไกลไม่ได้9ป้องกันระเบิด10ป้องกันเผา11ป้องกันวิกฤตแล้วก็สุดท้ายนะครับ12ป้องกัน critical นะครับ เยอะนะ มันให้มาเยอะนะครับผม หมายถึงมันโกงเราอ่ะเยอะ <laughs> อ่ะมาดู ultimate นะครับผม Extra Ultimate ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคือดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain นะครับหาตัวมาล้างแล้วก็เรื่องของ field นะครับผม มีเหมือนกันไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12เหมือนกันนะครับผม รายชื่อเหมือนกันเป๊ะๆนะครับโอเคพอเราเลื่อนลงมานะครับผมก็จะเห็นนักบินเสริม ของ MA นะครับที่เขาจะแจกกันนั่นเองนะไอน่าซาฮารินนะครับผมความสามารถของไอน่านะครับ จะมีเรื่องของการช่องสีเหลืองนะเหรียญตาสีเหลืองเนี่ยคือจะบวก beam 100นะครับผมแล้วก็บวก HP 1,502 ช่องนะครับแล้วส่วนช่องที่เราจะต้องใส่เองเนี่ย อันนี้มีความน่าสนใจนะครับก็คือ เพิ่มพลังโจมตี beam นะครับ 20% นะแล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีถ้าไม่ตาย 900% นะครับ อันนี้นับว่าเป็นนักบินเสริม MA คนแรกนะครับผมที่มีการเพิ่มพลังถ้าไม่ตายนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของจำกัดซีรีส์นะครับอันนี้ไม่มีนะสามารถใส่ได้ทุกซีรีส์เลยนะครับผมของไอน่านะครับโอเคก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ ต่อมานะครับผมเรามาดูตั๋วแลกรางวัลกันบ้างนะของอีเวนต์นะครับตั๋วแลกรางวัลของอีเวนต์ตรงนี้ก็ชูโรงมาก่อนเลยก็จะเป็นทอกีดนะครับผมทอกีด2ระดับ4ดาวสายสนับสนุนฮีทเซเบอร์นะครับตัวนี้ก็ ดาวม่วง1ใบนะครับผมใช้แลกเนาะ1ใบแรกนะส่วน Mobile Suit ระดับ5ดาวนะครับจะต้องใช้ตั๋วรางวัลเนี่ย2ใบในการแลกนะครับผมซึ่ง เราก็ คิดว่ามันน่าจะมาเกือบหมดเลยนะเนี่ยเกือบครบนะครับ เดี๋ยวขอดูตัว5ดาวใหม่ๆมีไหม โอเคไล่ไปเรื่อยๆรู้สึกว่าตัว5ดาวใหม่ไม่มีนะ ตัว5ดาวใหม่ไม่มีนะครับผมก็ สุดเลยเต็มที่เลยก็น่าจะเป็นของ New FF นะครับนี่ตรงนี้นะ New FF นะครับจะมีให้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Mobile Suit 4ดาวใหม่นะครับMobile Suit 4ดาวใหม่นี่ยังพอมีให้เราบ้างนะครับผมก็จะเป็น ทอกีสอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็มีของ กันดั้มฮาจิโรโบชิใช่ไหมตัวใหม่นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะ วิกน่านะครับวิกน่าจีน่า2ของซีรีส์คอสโบนใช่ปะ อันนี้ก็มีมาให้เราแลกนะครับผมแล้วก็กันดั้มโทนี่ไดนะโทนี่ไดอันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะสายป้องกันนะครับ โอเคหมดแล้วนะฮะ เรามาดูเรื่องของใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับ ใบปลดช่องนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับผมก็คือระดับ4ดาวเนี่ยจะราคา1ตั๋วรางวัลนะครับส่วนระดับ5ดาวก็จะราคา2ตั๋วรางวัลนั่นเองนะ ก็จะมีเหมือนกันนะครับผมไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ใบปลดช่องเนี่ยก็น่าจะมีหน้าตาเหมือนกับ ดาวม่วงนั่นแหละนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกนะ มียังไงก็แบบนั้นนะครับ อื่นๆนะในหัวข้ออื่น อื่นๆจะมีแปลนด้วยนะครับแปลนของโมเมสูตร5ดาวนะ ก็จะได้มาทั้งหมด10แปลนนะครับ เราจะต้องใช้ตั๋วรางวัลแรกก็คือ5ใบนะครับผม ก็จะเป็นแปลนของโมบิสูตตัวเก่านั่นแหละนะครับแปลน5ดาวตัวเก่านะซึ่งก็มีตัวที่น่าสนใจเยอะอยู่นะครับสำหรับผู้เล่นที่เอาไว้ไปไต่หอคอยหรือว่าเอาไว้เล่น ใน arena บางตัวยังใช้ได้อยู่นะอย่างเช่นวิงสโน5ดาวตัวนี้นะครับอันนี้ยังใช้ได้นะ ใน arena นะครับยังใช้ได้ดีอยู่นะ โอเคแล้วก็นี่นะครับผมเป็นเน็กสายรอบด้าน5ดาวตัวนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ สองตัวนี้ผมอวยเลยนะครับผมส่วนตัวอื่นๆก็ใช้ตามสถานการณ์ละกันนะครับผมNew FF ก็ยังโอเคอยู่นะครับในระดับ Silver นะแต่พอขึ้นมาระดับโกนี้ก็เริ่มจะยิงไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังใช้ได้ ถัดมาก็จะเป็นตั๋วรางวัล support นะครับตรงนี้ก็จะมีแต่นักบินนะครับผมมีแต่นักบินเสริมเท่านั้นแหละนะครับ ก็จะมีนักบินคนเก่าแล้วก็คนที่เรา คนใหม่ก็มีนิดนึงนะ คนใหม่ก็มีนิดนึงเซซิเลียเหรอ อ๋อโอเคอันนี้จะเป็นนักบินที่ อยู่ในอีเวนต์จัดอันดับนะครับ เนี่ยใช่เลยนักบินที่อยู่ในอีเวนต์จัดอันดับนะเพราะว่าเขาจะเป็นระดับ3ดาวนะครับผม โอเค ไอตัว3ดาวก็นั่นแหละครับ เรียกง่ายๆว่านักบิน limited แล้วกันนะนักบินเสริม limited นะครับผมถ้าหากว่าใครไม่มีนะก็สามารถแลกได้นะครับตรงนี้นะ มาแบบนี้ก็โอเคนะน่าสนใจนะครับผมก็จะแลกแต่เฉพาะนักบินที่ผมไม่มีนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่านักบินที่ผมไม่มีเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะ Double Zeta อย่างเงี้ยไม่มีนะครับฟูฟนพานอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะ ลำบากใจเลยอันนี้ว่าจะแลกคนไหนนะ น่าสนใจทั้งหมดนะครับโอเค ถัดมานะครับผมเรามาดูวิธีการเคลียร์กันบ้างนะอีเวนต์นี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ เดี๋ยวมาดู ultimate นิดนึงนะครับจริงๆแล้ว ultimate เนี่ยผมไม่ต้องพูดก็ได้นะมันสามารถชนะได้อยู่แล้วนะครับผม ultimate มันจะโผล่ออกมาแค่3ตัวนะครับตัวที่จะสร้างปัญหาเลยก็จะเป็นเฮอริเคนกันดั้มนั่นเองนะคือเมื่อเริ่มเกมมาน่ะเขาจะใช้ท่าไม่ตายนะครับซึ่งมันจะทำให้เราอ่ะโดนผลักถอยหลังนะครับก็คือเสียจังหวะในการเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการบล็อกศูนย์ความเสียหายธาตุวัตถุนะครับผมอีเวนต์เนี้ยถ้าผู้เล่น อยากเล่นแบบสบายๆนะแนะนำว่าอย่าใช้ mobile suit ที่โจมตีวัตถุเล่นนะครับใช้ mobile suit ที่เล่นสาย beam นะครับในการชนะนั่นเองนะก็ เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ในเนี้ยเขาไม่ได้เขียนบอกนะครับ ในวิธีของเขาอ่ะเขาไม่ได้เขียนบอกนะ อันนี้คือทีมที่ผมไว้ใช้เคลียร์นะครับ ของ Extra Ultimate ก็เช่นเดียวกันนะครับผมมาเรามาดู Extra Ultimate กันนะว่าเป็นยังไงนะครับในส่วนของ Extra Ultimate เนี่ยมันจะมี mobile suit อีก2ตัวโผล่เข้ามานะครับผมก็จะเป็น Core 2 Duo นะครับไม่ใช่ Core 2 Duo อันนั้นมันคอมละCore Gundam 2นะครับผม ไอเจ้าตัวนี้นะ โผล่เข้ามานะครับแล้วก็จะมี Gundam Mark 3 Full Armor นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวนะบอกไว้เลย เหมือนเดิมนะครับผมก็คือคุณจะต้องใช้ mobile suit ที่เล่นสาย beam ในการจัดการเท่านั้นนะครับ โอเคเราไปดูกันนะ เรามาดูทีมที่จะเคลียร์ Extra Ultimate นะครับผมอันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น mobile suit ระดับ4ดาวนะครับในการเล่นแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมมาเริ่มจากขวาสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นอาคาซึกิชิรานุยนะครับตัวนี้นะใช้ท่าไม้ตายที่2นะครับผมมีเหตุผลอยู่นะว่าทำไมผมต้องใช้ท่าไม้ตายที่2นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพยายามปั่น chain ให้กับทีมนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากชนะในรูปแบบ เล่น4ดาวนะครับผมคุณจะต้องมีเรื่องของการปั่น chain ต้องเล่น chain จริงๆนะครับไม่งั้น ชนะยากนะครับผมก็จะใช้ท่าไม้ตายที่2นะ ดาวฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับดาวพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามทั้ง beam ทั้งวัตถุออกไปให้นะครับผมดาวให้นะแล้วก็ล้างเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ แล้วก็ได้ chain ด้วยนี่คือประโยชน์ของอาคาซึกิชิรานุยนะครับผมตัวที่2ต่อมานะครับก็จะเป็นวิงกันดั้มเซโร่ EW นะครับตัวนี้ใช้ท่าไม้ตายที่1นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่ตัว damage หลักนะในรอบนี้นะครับผมเอามาเพื่อที่จะ มาเก็บตัวที่เหลือนะครับแล้วก็เอามาเล่นปั่น chain ด้วยนั่นเองนะแต่เขาจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่มีการโจมตีโดน 100% นะครับเพราะฉะนั้นการยิงออกไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการตีไม่โดนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ก็ มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์เรื่องของการปั่น chain อยู่นิดนึงนะแต่ไอตัวที่ผมต้องการจริงๆนะครับผมก็จะเป็น skill ธรรมดานั่นเองนะครับ skill ธรรมดาที่1เนี่ยมันจะมีการติดสถานะ super armor นะครับผมเป็นระยะเวลา16วินะซึ่งตรงเนี้ยค่อนข้างสำคัญนะครับฝั่งตรงข้ามจำได้ไหมว่ามันจะมีเฮอริเคนกันดั้มมาแล้วมันจะใช้ท่าไม้ตายนะครับถ้ามันติดสถานะ super armor เราจะไม่โดนผลักนะครับผมอันนี้ก็ป้องกันนั่นเองนะแล้วก็ไม่ให้ทีมเรามันติดชะงักด้วยนะครับแล้วก็ยังได้ chain อีกต่างหากนะครับ อันเนี้ย เป็นประโยชน์ของกันดั้มซีโร่นะครับวิงกันดั้มซีโร่แหละนะครับผมนี่คือประโยชน์ของเขานะต่อมาก็จะเป็นตัวทำ damage นะครับ โอเคตัวทำ damage นะ ตัวทำ damage ก็จะเป็นกินเกาโซนะครับผมซึ่งใช้ท่าไม้ตายที่2นะครับท่าไม้ตายที่2ของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ โจมตีเจาะเกราะโจมตีโดน 100% นะครับผมแล้วก็ดาวค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการล้างดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ที่มันติดสถานะใส่เรานะครับผม อันนี้ก็จะล้างให้นะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียคือมันเป็นการโจมตีแบบแนวเส้นตรงไง ถ้าเราใช้ท่าไม้ตายที่1นะครับ มันจะมีแค่ดาวพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่มีการล้าง พลังโจมตีดาวของเรานะครับอันนี้ค่อนข้างเสียเปรียบนะผมก็เลยต้องใช้ท่าไม้ตายที่2นะครับแต่ว่ามันเป็นการโจมตีเส้นตรง ก็พอโจมตีเส้นตรงเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ย พอเส้นตรงมันหมดแล้วใช่ไหมก็จะเหลือ mobile suit บางตัวนะซึ่งจะเป็นหน้าที่ของ Gundam Wing นั่นเองนะครับ นี่แหละที่เอาออกมาเล่นนะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัว support อีก3ตัวนะครับ เริ่มแรกเลยก็สไตล์โลกนะครับผมอันนี้เอามาเพื่อชาร์จ EN แล้วก็มา heal ทีมนะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam แค่นั้นนะครับ ใช่ไหมอันนี้เพิ่มพลังโจมตีใช่ป่ะ เพิ่มพลังโจมตีให้1ตัวนะครับผมก็จะเพิ่มให้กับกิงกาโซนั่นแหละนะต่อมาก็จะเป็น Double O คอนทีนะครับตัวนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับผมรักษาสภาวะผิดปกติแล้วก็มี heal ให้แล้วก็ชาร์จ EN ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะ สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น Big Lang นะครับ Big Lang อันนี้ก็สามัญประจำบ้านอยู่แล้วนะเมื่อไหร่ผมจะได้6ดาวสักทีก็ไม่รู้นะไอ้ตัวนี้นะครับ น่าจะได้แล้วแหละเนาะแล้วก็ยานแม่นะครับผมเอทิโนนะก็เหมือนเดิมนะครับยานแม่ก็รักษาสภาวะผิดปกติแล้วก็ ฟื้นฟู HP ให้นะครับผม ส่วน MA ก็เหมือนเดิม Big Lang ก็นั่นแหละครับชาร์จ EN รักษาสภาวะผิดปกติแล้วก็ฟื้นฟู HP นะครับ โอเคพูดมานานแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มาครับผมมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะใน Extra Ultimate นะครับเริ่มเกมมาเนี่ย Wing Gundam Zero นะครับผมจะ buff Super Armor ให้นะครับนี่คือประโยชน์ของเขานะเนี่ยเมื่อเราเจอเฮอริเคนโจมตีนะครับผมมันก็จะไม่ถูกผลักถอยหลังนั่นเองนะครับแล้วก็ประโยชน์ต่อมาคือเขาจะมีเรื่องของการสนับสนุน chain นะครับผม ในเรื่องของฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่ทำให้เราติดสถานะใยนะครับเคลื่อนที่ไม่ได้สถานะ อะไรอีก skill สีม่วงแล้วกันนะครับเรียกว่าสถานะ skill สีม่วงต่างๆนะก็จะมี mobile suit 2ตัวนะครับที่คอย support ก็จะเป็นบิ๊กแรงนะครับผมแล้วก็ดับเบิลโอคอนทีนะ ส่วน เจ้าสไตล์โลกนะครับผมก็จะคอยปั่น EN แล้วก็ ฟื้นฟู HP ให้เราเฉยๆนะครับ แค่นั้นนะ เขาช่วยเราตรงนี้นะครับผมไม่ให้ทีมเรามันไปเร็วนั่นเองนะ ตัวหลักๆเลยนะครับตัวทำ damage เลยก็จะเป็นกิงเกาโซอย่างที่บอกไปนะครับเล่นโจมตี อันเนี้ยควรจะอยู่ตำแหน่ง3นะครับเห็นไหมกิงเกาโซเริ่มเก็บแล้วนะครับผม ทำยังไงก็ได้นะทำให้ MA ฝั่งตรงข้ามแบบมันไปเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ เราจะต้องเล่นสาย beam ด้วยนะครับผมซึ่งกิงเกาโซมันค่อนข้างถนัดนะ ส่วนวิงกันดั้มซีโร่นะครับกับอากาซากิชิรานุยเนี่ยสองตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ปั่น chain นั่นเองนะครับ เริ่มไปแล้วนะ โอเคสบายๆนะครับผม ค้างนิดนึงกระตุกนิดนึงนะครับเอฟเฟกต์มันเยอะ เห็นไหม แนวเส้นตรงนี้คือมันไปหมดแล้วนะครับเหลือ Mobile Suit อยู่2ตัวนะซึ่งจะเป็นหน้าที่ของ Wing Gundam Zero นะครับในการเก็บนั่นเองนะครับอันนี้เขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาแล้วล่ะ โอเคครับผม นี่ง่ายๆสบายๆนะก็จะปวดหัวกันนิดนึงนะถ้าหากว่าเป็น Mark T เนี่ยมันจะมีเรื่องของร่างแยกใช่ไหม เรื่องร่างแยกเรื่องสภาวะเสียงรบกวนประมาณนี้นะโจมตีแล้วมันติดมิด แล้วผมไม่รู้ว่ามันมิดร่างแยกหรือมันมิดเสียงรบกวนนะครับ แต่ก็เคลียร์ได้สบายๆนะครับผมได้ระดับ3ดาวแน่นอนนะครับ โอเค นี่เก่งเกาโซมีการแอบยิงโดนด้วยนะก็แปลกๆอยู่นะ ผมก็สงสัยตรงนี้เหมือนกันนะ เรียบร้อยนะครับผม เป็นไงครับ อันนี้คือเคสตัวอย่างนะครับใช้ Mobile Suit 4ดาวเล่น Extra Ultimate นะครับผมก็เอาทีมแบบนี้เลยนะครับผมในการเล่นนะ ต่อมานะครับผมเราก็มาดู 99 สายฟ้ากันนะครับในเมื่อเราสามารถผ่านเจ้า Extra Ultimate ได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ 99 สายฟ้ามันก็ไม่มีอะไรกันมากนะก็เอาทีมเดิมนี่แหละนะครับซึ่ง 99 สายฟ้าเนี่ยAI มันจะไม่เหมือนกันนะครับผมมันจะมี Mobile Suit 5 ดาว เดดไซส์นะครับตรงนี้นะดาวไม่ใช่ดาวละอันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ beam เคาน์เตอร์วัตถุนะป้องกันความเสียหายธาตุวัตถุแล้วก็ beam ด้วย barrier คุ้มครองอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะยิงเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะผมยังไม่ได้เล่นนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองของด้วยกันเลย มาครับทีมเดิมนะครับเพียวๆอย่างนี้เลยนะ เรามาดูกันครับ99สายฟ้านะครับเราจะใช้ท่าไม่ตายทันที่ จะโดนเล่น EN หรือเปล่า ทีมนี้คือแบบ EN จ๋าๆเลยนะเนี่ยเล่น EN นะ จิรนุยใช้แล้วนะครับผม ก็โจมตีเข้านะ นั่นไปแล้วนะ เอากิงกาโซก็ไปนะครับ โอเค อันนี้เริ่มรู้แนวทางแล้วผมว่า มันโดนเคาน์เตอร์นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเนาะแจ้งไว้นะครับผมตรงนี้นะ เราโดนเคาน์เตอร์นะครับผม เดี๋ยวจะกดให้ดูตรงนี้ ปึ๊บ นี่เห็นไหม skill สีเหลืองนะครับขีดยาวๆอย่างเงี้ยนะครับผม damage สีเหลืองนะ ของกันดั้มเดซไซนะครับตรงนี้จะเป็น เล่นสถานะเคาน์เตอร์นะครับผม ก็คือความเสียหายจาก skill นั่นเองนะครับอันนี้แหละนะ เห็นชัดแล้วใช่ไหม3ตัวร่วงเพราะอะไรเพราะไอ้เคาน์เตอร์นี่แหละนะครับแล้วยังไงเหลืออีก 11% เนี่ยแล้วไม่มีตัวทำ damage ด้วย เราจะเล่นชนะหรือเปล่าเนี่ย 10% แล้ว อ๋ออาศัยใช่ไหม อาศัยสไตล์นอยโจมตีใช่ป่ะ 9% แล้ว ถ้าใส่อย่างเงี้ยยังไงก็ชนะนะ สไตล์นอยนี้ HP แทบไม่ลดเลย ไหนดูที่ต่อ 8% โอเคครับผมมันชนะแล้วแหละนะแต่ชนะแบบ ยังไงอ่ะใจผมอธิบายแบบไหนชนะแบบ ตามมีตามเกิดใช่ไหมเขาเรียก เอาสไตล์นอยสู้ๆพุ่งไปเลยลูกนั่น 4% แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวสู้ๆปึ๊บ มา พุ่งเลยนั่น 3% อีกนิดนึงโอ้ใช้ backpack ตัวเองพุ่งใส่เลยนะ 2% แล้ว 1% แล้ว <laughs> เอากันเข้าไป มาชนะแล้วนะครับเรียบร้อยนะโอเคครับผมสรุปนะครับผม99สายฟ้านะถ้าหากว่า ผู้เล่นขี้เกียจเปลี่ยนทีมนะครับใช้ทีมเดิมอ่ะ ถามว่าชนะไหมมันชนะนะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่เห็นแหละชนะแบบตัวฮิวเหลือ3ตัวนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการเคาน์เตอร์นะครับผมเคาน์เตอร์ beam เคาน์เตอร์วัตถุของเจ้ากันดั้มเดไซ5ดาวนะครับ อันนี้คือปัญหานะแต่สามารถชนะได้นะครับผมชนะแบบแปลกๆอย่างที่เห็นนะครับแต่ถ้าหากว่า ผู้เล่น เปลี่ยนทีมนะเอาตัวอื่นไปแก้ทางพวกเคาน์เตอร์ ก็แค่นั้นนะครับผมมันก็จะชนะเร็วแล้วก็จบไปเลยนะครับ โอเคนะอันนี้คือคำแนะนำนะครับผมสรุปเลยนะครับว่า ถ้าหากว่าผู้เล่นนะครับเล่นด่าน Ultimate หรือ Extra Ultimate นะครับผมใช้ mobile suit โจมตี beam เป็นหลักนะครับในการเล่นนะถ้าหากว่าเล่นแบบ ระดับ4ดาวนะครับใช้กินเกาโซในการเล่นนะครับผมกินเกาโซเล่นแล้วก็วิง EW สองตัวนี้นะครับเป็นหลักแล้วก็พยายามปั่น chain นะครับแล้วก็ทำให้เราอ่ะไม่ติดสถานะผิดปกตินะครับผมนี่คือ Ultimate นะครับแล้วก็ Extra Ultimate นะ ใช้วิธีแก้แบบนี้นะครับส่วนเรื่องของ 99 สายฟ้าเนี่ยคือจะใช้เซตเดิมแบบนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าหา mobile suit ที่มาแก้ทางเคาน์เตอร์ beam เคาน์เตอร์วัตถุนะครับแค่นั้นเองนะก็จะชนะนะครับผมโอเคครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ